อ่าถ้าไม่เชื่อว่าแบตเตอรี่ของตัวเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางนะครับ มันหมดจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่หมดมันจะต้องขึ้นศูนย์ใช่ไหมตอนนี้คือเราถอดออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นศูนย์อะไรเงี้ยอ่า เดี๋ยวเราจะลองมาสูบลมกันนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องสูบลมอันนี้ เสี่ยวมี่มี่เจียอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ มันก็มีเซ็นเซอร์วัดลมยางเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะเลือกเป็น โหมดรถยนต์ ตึกตึกตึก อ่า มันจะต้องอยู่ที่ สองจุดห้า บาร์ แต่ว่าหน่วยมันคนละอย่างเนาะเขาบอกว่าให้อะไรนะ กดปุ่มนี้ค้างเหรอ ให้เปลี่ยนหน่วยเป็น พี เอส ไอ อ้าวไม่ใช่เป็นปิด เปิดปิด กดอะไรค้าง กดไฟเหรอ ไม่ใช่ กดอันนี้ค้าง อ่า โอเคนะครับ เป็น พี เอส ไอ แล้วมันต้องกี่ พี เอส ไอ อ่ะ โอ้ย บาร์ก็บาร์นะครับ เอาเป็นว่า มันมันจะต้องเป็น สองจุดห้า บาร์นะ ทันทีที่เราหมุนเข้าไปสุดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้น สองจุดห้า บาร์ใช่ไหมอ่า มันจะต้องไม่ใช่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ ด้วย เออ เพราะว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยก็ลดลงนิดเดียวเองนะ ปกติเราสูบ สามสิบ ใช่ไหมล้อหลังอ่ะ เนี่ยมันเหลือ หนึ่งจุดเก้า เองนะครับ อืม เอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์กับ พี เอส ไอ เนี่ยน่าน่าจะลดลงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ เกเจ็ตแล้วกันนะ มันแบบ ช่างใจดีกว่านะ <laughs> ทางช่องช่างใจและร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตแล้วก็รีวิวการใช้งาน TPMS นะครับ Tire Pressure Monitor System นะ ก็คือระบบ ตรวจสอบ เอ่อ ระบบ อะไรวะ ระบบแบบว่าวัดแรงแรงดันลมยางรถยนต์นะครับ ที่มันจะมีมันจะทำงานร่วมกัน สองจุด สอง ส่วนนะ ก็คือส่วนแสดงผลอันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น ตัวเซ็นเซอร์นะวัดลมจาก ยางรถยนต์นะครับ ซึ่ง ก็ที่ผ่านมาใช้งานได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราแบบว่ามันดังบ่อยแล้วเราก็แบบรู้สึกรำคาญแล้วเราก็ปิดเครื่องไปนะครับ ซึ่งการปิดเครื่องเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยกดปุ่มตรงกลางหรือเปล่าปุ่ม M อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันกดปุ่มซ้ายเว้ยปิดและเปิดนะครับเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ปิดเปิดอยู่ตรงเนี้ยมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะฮะอ่ะก็กดปิดใช่ไหม อ่าแล้วก็กดเปิด ก็ตอนนั้นนึกว่าพังเว้ย เกือบจะซื้อใหม่แล้วนะฮะ แล้วก็แบบแอบแบบ upset เบาๆ แบบผิดหวังเบาๆ ว่า เอ้ย ทำไมวะ อยู่ในรถนิ่งๆ ก็ยังจะพังอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วอ่ะตัวเองโง่เองนะที่เปิดปิดผิด อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ เอ่อ เป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีแล้วมั้งที่เราใช้งานมานะครับ ก็คือรู้สึกว่าแบตของตัวเนี้ย ในเนี้ยมันจะมีแบตนะ เป็นฐานกระดุมขนาด อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ มีแต่ของในกระเป๋าเนี่ย ฐานกระดุมขนาด <laughs> เล็บดำไปเก็บขี้เหล็กมา เอ่อ ขนาด ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะครับ รหัส ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง คิดว่าแบตมันน่าจะอ่อนแล้ว เพราะว่า เอ่อ มันไม่รายงานผลเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ อาร์ อาร์ เนาะ ก็คือตรงนี้ ข้างหลัง หลังขวานะ right rear rear right อ่า เดี๋ยวเราจะหมุนออกนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ถ่ายให้เห็นสองอันนะ ถ้าเกิดว่าเซ็นเซอร์มันยังทำงานเป็นปกตินะครับ ก็คือแบบแบตไม่หมดอะไรเงี้ย ทันทีที่เราหมุนออกเนี่ย มันจะต้องขึ้นศูนย์นะ แล้วก็เดี๋ยวแนะนำวิธีการเปลี่ยนแบตด้วย แต่ว่าวันนี้จะยังไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้สั่งมา น่าจะสั่ง Shopee แหละ ซื้อแบบพานาอะไรอย่างงี้ไม่ไหวนะฮะ เนี่ยเห็นไหม หมุนออกแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็นศูนย์ แต่ตรงนี้ยังเป็นยี่สิบเก้าอยู่นะครับ อ่ะ วิธีการเปลี่ยนแบตก็ถ้าใช้มือเปล่าหมุนได้ก็ใช้หมุนหมุนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้มือเปล่าไม่ไหวก็ใช้ไอ้ตัวที่มันแถมมากับตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม TPMS เนี่ยนะครับ หมุนใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็หมุนซ้าย อ่า แล้วก็อันนี้จะเจอกับฐานกระดุมที่ให้ดูเมื่อสักครู่นั่นแหละนะครับ เนี่ยแล้วก็ถอดออกมาเลย แล้วก็เอาของใหม่ใส่แทนประมาณนี้นะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกเนาะ คงไม่ได้สาธิต คงไม่ได้พิสูจน์ให้ดูนะครับ ว่าสรุปแบตมันหมดจริงหรือเปล่านะครับ โดยการแบบรอให้แบตอันเนี้ย แบตกระดุมเนี่ย ฐานกระดุมเนี่ยมาถึงแล้วก็แบบมาถ่ายอัปเดตให้ดูอะไรเงี้ย แต่สันนิษฐานนะ เดาว่าอนุมานว่านะครับ มันน่าจะ เอ่อ เกิดจากสาเหตุที่แบตหมดนะ ที่มันแบบไม่ ไม่ ไม่อัปเดต ไม่เป็นปัจจุบัน ไม่ ไม่ ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อมูลไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้า พูดผิดตลอดเลย ต้องพูดว่าอะไร
ลากันไปก่อน
ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ